สวัสดีค่ะ ไม่บ่อยครั้งนักนะคะ ที่เราจะเห็นพืชเมืองหนาว รูปร่างหน้าตาออกไปทางตะวันตก ที่จะมีความหมายและความเชื่อพ้องกับความเป็นมงคล และหนึ่งในนั้นก็คือต้นสนฉัตรนั่นเองค่ะ สนฉัตรเป็นไม้มงคลแห่งเกียรติยศและชื่อเสียงที่คนโบราณนิยมปลูก เป็นไม้มงคลประจำบ้าน เพราะความเชื่อที่ว่าถ้าบ้านใดปลูกจะส่งเสริมลาภและบารมีให้แก่ผู้อยู่อาศัย และด้วยรูปทรงที่สง่างามคล้ายฉัตร แม้จะปลูกเพียงต้นเดียว ก็สามารถดึงดูดความสนใจให้ผู้ที่ผ่านไปมาหันมามองได้นะคะ ตามความเชื่อของคนโบราณ มักจะปลูกต้นสนฉัตรไว้ทางทิศเหนือบริเวณหน้าบ้าน เพื่อเสริมความเป็นสิริมงคล และเสริมความโดดเด่น เป็นที่เชิดหน้าชูตาให้กับเจ้าของบ้านนะคะ และอีกหนึ่งความเชื่อก็คือ ต้นสนฉัตรเป็นไม้มงคลของชาวราศีกันนั่นเองค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทุกอย่างก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ สนฉัตรเป็นไม้ยืนต้นขนาดใหญ่ที่มีอายุหลายสิบปี ลำต้นสูงได้มากกว่า หก เมตรขึ้นไปเลยนะคะ สนฉัตรมีต้นกำเนิดจากเกาะนอร์ฟอก ซึ่งตั้งอยู่ระหว่างออสเตรเลียและนิวซีแลนด์ในมหาสมุทรแปซิฟิกค่ะ การปลูกสนฉัตรนิยมทำอยู่สองวิธีนะคะ นั่นก็คือการปลูกด้วยเมล็ดและการปักชำนั่นเองค่ะ สนฉัตรนิยมนำมาปลูกประดับ เพราะเป็นพืชที่มีรูปทรงสง่างามและทนแล้งได้ดีค่ะ ส่วนเนื้อไม้ของสนฉัตรก็สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างเลยนะคะ เพราะนอกจากเนื้อไม้ที่สวยงามแล้ว ยังมีความทนทานและอยู่ได้นานหลายปีด้วยค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมจนจบคลิปนะคะ แอดมินหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับทุกท่านไม่มากก็น้อยนะคะ แนะนำติชมพูดคุยผ่านคอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้ากับสาระดีๆค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ